กระจกในใจ มีเรื่องเล่าว่า มีสามีภรรยาคู่หนึ่ง อาศัยอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งในตัวเมือง ทุกๆเช้า ผู้เป็นภรรยา จะแอบดูเพื่อนบ้าน ผ่านกระจกหน้าต่าง ชั้นบน แล้วคอยรายงานให้สามี ฟังอยู่เสมอๆว่า เพื่อนบ้านคนนี้ คนนั้น ซักผ้าไม่เป็นเลย เสื้อผ้า สกปรกเหลือเกิน ไม่รู้ว่าเขาใช้ผงซักฟอก ยี่ห้ออะไร หรือ ใช้วิธีซักอย่างไร ฝ่ายสามี ก็มักจะกล่าว กับภรรยาอยู่เสมอๆว่า อย่าไปสนใจคนอื่นเลย เราซักผ้าของเราให้สะอาด ก็แล้วกัน แต่ภรรยา ก็ยังคอยแอบดูเพื่อนบ้าน ผ่านกระจกหน้าต่างชั้นบนนั้น อยู่ทุกๆเช้า และคอยรายงานให้สามี ฟังทุกๆครั้ง เช่นเคย วันหนึ่ง ภรรยา ได้วิ่งลงมารายงานสามี ด้วยท่าทางประหลาดใจว่า วันนี้เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ เสื้อผ้าของเพื่อนบ้าน ขาวสะอาด ผิดปกติ อยากจะรู้เหลือเกินว่า เขาเปลี่ยนมาใช้ผงซักฟอก ยี่ห้ออะไร หรือทำอย่างไร ฝ่ายสามีก็หัวเราะ แล้วกล่าวว่า เมื่อเช้านี้ ฉันตื่นแต่เช้ามืด และไปเช็ดและไปเช็ดกระจกหน้าต่างชั้นบนนั้น จนใสสะอาด ก่อนหน้านี้ กระจกมันสกปรกเหลือเกิน เมื่อเธอมองออกไปภายนอก ก็เลยพลอยเห็น แต่ความสกปรกนั้นไปด้วย ในแง่คิดทางธรรมนั้น คนเรา จะมองคนอื่นผ่านกระจก คือจิตใจตนเอง ถ้าจิตใจของเราใสสะอาด เราก็จะเห็นแต่ความดี ความงาม ของคนอื่น และมองเห็นสิ่งรอบๆตัวนั้นดีงามไปด้วย แต่ถ้าจิตใจของเรานั้นขุ่นมัว เรา ก็จะเห็นแต่ความไม่ดีไม่งามของคนอื่น และมองเห็นสิ่งรอบๆตัวนั้นไม่ดีไม่งามนั้นไปด้วย การที่เราได้เห็นความดี หรือความไม่ดี รอบๆตัวเรา ที่แท้จริงแล้ว สิ่งที่เราเห็น มันเกิดขึ้นในจิตใจของเรานี่เอง ดังนั้น เราจะต้องพยายาม ฝึกจิตใจ ทำใจให้ใสสะอาด ปราศจากกิเลสให้มากที่สุด เพราะถ้าปล่อยให้จิตใจขุ่นมัว จะส่งผลให้เราคิดชั่ว ใช้อารมณ์ มองเห็นแต่สิ่งที่ไม่ดี ไม่งามอยู่ตลอดเวลา และเป็นทุกข์ติดตามมา แต่ถ้าฝึกจิตของเรา ทำใจให้ใสสะอาด จะส่งผลให้เราคิดดี ใช้ปัญญา มองสิ่งต่างๆในแง่ดี และ มีความสุข ในที่สุด